ที่แอบมองคุณอยู่ จะดีได้ไหม ถ้าจะขออนุญาตลองดู สัญญาจะไม่รบกวนให้คุณลำบากใจ แต่ถ้าไม่ได้มองฉันคงจะทนไม่ไหว ฉันชอบแต่บอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา คุณรู้ไหมฉันชื่นชมคุณทุกครั้งที่หันมา ไม่รู้คุณได้ยินบ้างไหม คำว่ารักลอยอยู่ไม่ไกล ที่ออกมาจากหัวใจคนคนหนึ่ง คำว่ารักแรกพบฉันเชื่อแล้วก็ลงของสายตา และได้รับการพิสูจน์แล้วตอนที่คุณหันมา ไม่รู้คุณนั้นจะเชื่อไหม แต่ว่าฉันนั้นเชื่อหมดใจ อยากที่จะรู้ ว่าวันนี้คุณร้องของใคร สู่ชีวิตฉัน วันที่พบรักแล้วรู้ไหม สัญญาจะไม่รบกวนให้คุณลำบากใจ แต่ถ้าไม่ได้มองฉันคงจะทนไม่ไหว ฉันชอบแต่บอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา คุณรู้ไหมฉันชื่นชมคุณทุกครั้งที่หันมา ไม่รู้คุณได้ยินบ้างไหม คำว่ารักก็อยู่ไม่ไกล ที่ออกมาจากหัวใจคนคนหนึ่ง คำว่ารักแรกพบฉันเชื่อแล้วก็ลงของสายตา และได้รับการพิสูจน์แล้วตอนที่คุณหันมา ไม่รู้คุณนั้นจะเชื่อไหม แต่ว่าฉันนั้นเชื่อหมดใจ คำว่ารักแรกพบฉันเชื่อแล้วก็ลงของสายตา และได้รับการพิสูจน์แล้วตอนที่คุณหันมา ไม่รู้คุณนั้นจะเชื่อไหม แต่ว่าฉันนั้นเชื่อหมดใจ
สุดยอดมากๆนะครับผม กับเพลงพบรัก นะจ๊ะ เอาละครับไปกันต่อครับที่การแสดงโชว์ชุดถัดไปนะครับ ของน้องณดานะครับ กับกีตาร์ในบทเพลงที่มีชื่อว่า Twinkle Little Star นะครับผม ลูกศิษย์ของคุณครูอาร์มนะครับเดี๋ยวรอน้องตัวน้อยของเรา standby และ set up อุปกรณ์สักครู่หนึ่งนะครับย้ำอีกครั้งนะครับในระหว่างที่กำลังจะ standby เตรียมการแสดงนะครับรางวัลที่รออยู่ของเรามีอยู่ทั้งหมด2รางวัลนะครับมูลค่า 3,000 บาท และ 5,000 บาทคือคอสเรียนะครับ ผู้ที่จะมีสิทธิ์ได้รับคือต้องอยู่จนจบโชว์นะครับซึ่งตอนนี้เหลือเวลาอีก ไม่ถึง ประมาณ 40 โชว์แล้วนะครับตอนนี้เราเดินทางกันมาครึ่งทางแล้วนะครับแต่ละโชว์ก็จะเป็นไปด้วยความกระชับและรวดเร็วนะฮะยังไงอยากให้ อยู่ลุ้นรางวัลด้วยและอยู่ร่วมถ่ายรูปเก็บความประทับใจไปด้วยกันกับคอนเสิร์ตประจำปี The Idol Concert 2025 นะครับ คนดูหมดแรงกันหรือยังเนาะขอเสียงคนดูหน่อยได้ไหมครับ ขอเสียงกองเชียร์ครึ่งหลังที่ยังรอการแสดงหน่อยได้ไหมด้านบนส่งเสียงดังๆสักทีหนึ่งได้ไหม โอเคแปลว่าแรงยังเหลือนะ ตอนนี้น้องและคุณครูพร้อมแล้วนะครับเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับโชว์ชุดนี้ด้วยครับ จบแล้วนะครับกับการแสดงโชว์ของน้องดานะครับต่อเนื่องกันกับกีตาร์และร้องเพลงนะครับของ น้องวินนะครับ และคุณครูอาร์มนะครับ ชื่อน้องวินข้อมูลถูกต้องนะครับโอเคนะครับตอนนี้น้องวินมาแล้วเสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องวินด้วยนะครับในบทเพลงที่มีชื่อว่าลืมนะครับผม
อยากจะลืมเรื่องราววุ่นวายในชีวิต เรื่องราวที่ยังวนเวียนทำให้คิด ถึงวันนั้นยังไม่จางไป คงไม่นานถ้าเราไม่คิดถึงใครใคร เราก็คงจะลืมมันเพียงนิดเดียวถ้าเราไม่ต้องพบเจออะไร ที่มันผูกมันพันกัน มันคงไม่ยากเย็นเท่าไรถ้าวันนี้ไม่มีเขาและคงไม่ยากเย็นอะไรถ้าพรุ่งนี้มีเพียงเราคนเดียว ไม่สนใจ มันก็แค่เรื่องเมื่อวาน อยากจะลืมใครสักคนที่ทำให้เราเหงา ใครสักคนที่ทำให้เราเศร้า แม้วันนี้ยังคงเสียใจ คงไม่นานถ้าหากเราไม่คิดถึงใครใคร เราก็คงจะลืมมันเพียงนิดเดียวถ้าหากเราไม่ต้องพบเจออะไร ที่มันผูกมันพันกัน มันคงไม่ยากเย็นเท่าไรถ้าวันนี้ไม่มีเขาและคงไม่ยากเย็นอะไรถ้าพรุ่งนี้มีเพียงเราคนเดียว ไม่ต้องไปสนใจ มันก็แค่เรื่องเมื่อวาน
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนและคุณครูด้วยนะครับ ลำดับ โชว์ถัดไปนะครับเป็นการขับร้องเพลงของน้องดาบี้นะครับมาในบทเพลงที่มีชื่อว่า Now is My Life ครับ เสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องดาบี้ด้วยครับ
Ooh, I just woke up from a dream where you and I had to say goodbye. And I don't know what it all means. But since I survived, I realized wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I wanna be next to you.
เสียงกรี๊ดดังๆสักทีได้ไหมครับผมให้น้องดาบี้นะ
Oh, lost, lost in the world that we see. I don't even wanna do this anymore. 'Cause you already know what you mean to me. And our love's the only one worth fighting for. Wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow. So I'ma love you every night like it's the last night. Like it's the last night. If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I wanna be next to you.
ขอเสียงปรบมือกับความ entertainer ของน้องดาบี้หน่อย
Next to you.
สนซะด้วย
Next to you. Right next to you.
If the world was ending, I wanna be next to you. If your party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I wanna be next to you. If the world was ending, I wanna be next to you. Ooh, I wanna be next to you.
There is my Dominic โอ้โห ครับ สำหรับโชว์ชุดถัดไปนะครับ เป็นลูกศิษย์ของผมอีกคนหนึ่งนะฮะ น้องน้ำชาครับ เวทีนี้เป็นเวทีแรกของเขา มาในบทเพลงที่มีชื่อว่าภาพที่สวยที่สุดจากพี่อิงค์วรันธรเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับน้องน้ำชา
ไม่รู้เวลาอีกนานเท่าไหร ไม่รู้วันจะมีอยู่จริงไหม มันคงเป็นเรื่องธรรมดา ที่วันเวลาจะต้องพัดพา ให้เธอกับฉันนั้นจากกันแสนไกล แต่อยากจะบอกให้เธอได้รู้ เธอคือความโชคดีที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตฉัน อยากเก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วงเวลานี้ไว้
นี้ไว้
เก็บบันทึ
เก็บบันทึกในความทรงจำว่ามัน
กในความทรงจำว่ามันมีค่าเท่าไร อยากเก็บภาพว่าครั้งหนึ่งเรานั้นรักกันมาแค่ไหน ภาพตรงหน้าที่สวยที่สุด จะเก็บไว้ในใจไม่มีวันลืม
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับสาวน้อยหน่อยด้วยนะครับ
ภาพวันแรกที่เธอนั้นยิ้มให้ฉันตอนเราพบกัน ภาพที่เธอปรบมือให้ฉันตอนที่ร้องเพลงให้ฟัง ภาพที่เธอหัวเราะและร้องไห้ไปด้วยกันกับฉัน ฉันจะเก็บไว้ตลอดไป อยากเก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วงเวลานี้ไว้ เก็บบันทึกในความทรงจำว่ามันมีค่าเท่าไหร่ อยากเก็บภาพว่าครั้งหนึ่งเรานั้นรักกันมาแค่ไหน ภาพตรงหน้าที่สวยที่สุด จะเก็บไว้ในใจ อยากเก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วงเวลานี้ไว้ เก็บบันทึกในความทรงจำว่ามันมีค่าเท่าไหร่ อยากเก็บภาพว่าครั้งหนึ่งเรานั้นรักกันมาแค่ไหน ภาพตรงหน้าที่สวยที่สุด จะเก็บไว้ในใจไม่มีวันลืม
เสียงปรบมือกับน้องน้ำชาด้วยนะครับ ขอช่อดอกไม้ได้นะคะ เอาละครับการแสดงโชว์ชุดถัดไปนะครับ เป็นการแสดงโชว์จากน้องปรินนะครับ ที่เปียโนนะครับ ในบทเพลงที่มีชื่อว่า The Entertainer ครับ เสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องปรินด้วยครับ
หล่อไหม
เรียบร้อยนะครับ ชุดถัดไปนะครับเป็นของน้องปริมนะครับลูกศิษย์ครูอิมกับบทเพลงที่มีชื่อว่า Melody in F ครับผมเสียงปรบมือให้กับน้องปริมด้วยครับ ขอบคุณนะครับโชว์ชุดถัดไป Move มาที่กลองกันบ้างกับน้องซันนะครับ กับบทเพลงที่มีชื่อว่า Burn It Down Drama Not Coming ครับผม เสียงปรบมือครับผม
งาน Etc.ACADEMY ค่ะ พี่หน่อย ป้าแขกเชียร์หลานป้าแขก หลานป้าแขกเต้นค่ะ เดี๋ยวมีตอน ท้ายๆนู่นแหละ ยังไม่ถึงคิว
เสียงปรบมือให้กับน้องซันด้วยนะครับผม มาที่การแสดงโชว์ชุดถัดไปครับ เป็นของน้องหนูดี น้องดาต้า น้องน้ำแข็งในการขับร้องและเต้นนะครับ
นี่ค่ะนี่แหละนี่หลาน
กับการควบคุมของครูติงและครูเนวในบทเพลงที่มีชื่อว่าแค่น้องชายเสียงปรบมือให้กับโชว์ชุดนี้ด้วยครับ
ป้าแขก คนนี้เสื้อขาว
666 Wi-Fi password ของฉันถ้าเธออยากใช้มันมาทุกวัน baby เธอของฉันและเธอรู้ไหม
เสื้อขาวผมยาว
แค่นั้นไม่มีอะไร And all this kind of feel right baby เธอรู้ไหมความสดใสของเธอมันทำให้ฉันเกือบตายต่อให้ฉันสบายก็เท่านั้น
อันนี้
ยังไงมันก็เป็นได้แค่ในฝัน เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย น่ารักแบบน้องชาย เธอบอกเราไปกันไม่ไกล บางทีแค่สงสัย and I wanna know เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย
ใช่ค่ะ
แค่เด็กกว่าแล้วไง ให้รับผิดชอบเธอก็ไหว อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสักหน่อย เอ๊ะชอที่เธอทำอะไรอยู่ช่วงนี้ว่าจะชวนที่ coffee ไปด้วยกันไหมที่รักเอ๊ะไม่ใช่แค่สาวครับลืมไปว่าสถานะ Baby I just wanna be with you เธอที่รู้ จูบเธอได้แค่เพียงใน ฝัน แต่ความจริงมันไม่ง่ายอย่างนั้นเธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย น่ารักแบบน้องชายเธอบอกว่าไปกันไม่ไกล บางทีแค่สงสัย that I wanna know เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย แค่เด็กกว่าแล้วไง ให้รับผิดชอบเธอก็ไหว อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสักหน่อย
ขอบคุณนะครับแค่น้องชายนะน่ารักมากๆเลยครับ Move กันไปต่อที่เปียโนนะครับกับ 3 โชว์รวดเลยจากน้องใบตองน้องไข่มุกน้องฮันเตอร์ครับแต่ตอนนี้อยู่กับน้องใบตองเสียงปรบมือให้กับน้องใบตองกับบทเพลง Away with Me ครับผม
ขอบคุณนะคะ จบแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย